สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ มีกิจกรรมอีเวนต์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับ Escape from the Beach นะครับ อ่ะ
いよいよ夏本番ね。
มาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม
忙しい日が続くけど、
Escape from the Beach Resort นะครับ
たまにはビーチで羽を伸ばしてみない？
อ่ะก็จะมีทั้งอีเวนต์แล้วก็มีตู้กาชานะ แล้วก็มีตัวละครในชุดว่ายน้ำด้วยนะ เป็นสาวๆทั้งสามคนเลยนะครับ มีตัวแจกฟรีตัวหนึ่งอ่ะ อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันจะมีเงื่อนไขของอีเวนต์นิดหนึ่งนะครับ
来ると思ってた。今日も頑張ろうね。
ตรงที่ว่าเวลาเราเล่นกิจกรรมนะครับเราต้องการให้มีตัวพิเศษ
来ると思ってた。今日もが。
ของกิจกรรมนะครับ เป็นหุ่นสีทองออกมานะครับ
せっかく続いてるんだし。
อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวที่เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ ติดไว้ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีตัวฟรีตัวแคเรนนะครับ แจกอยู่แล้วเป็นตัวฮิลนะครับสามดาว
最初は戸惑ったけど、みんな水着姿だから案外気にならないものね。
อ่ะก็สำหรับอีเวนต์กิจกรรมนะครับก็จะเป็นด่าน battle นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับควรจะมีตัวละคร
だからってあんまりジロジロ見ないでよね。
ของกิจกรรมอีเวนต์นี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยเรายังไม่มีถ้าไม่ได้สุ่มกาชานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บถ้วยนี้ไปก่อนถึงจะได้น้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยแลกตัวแคเรนสามดาวนะครับ ในชุดว่ายน้ำหลอมแหลมแบบนี้มา <laughs> แล้วก็มาใส่ไว้ในทีมนะครับ หลังจากนั้นก็ลงเล่นนะ ไปเรื่อยๆก็จะได้เองนะครับ อ่ะก็ของจะอยู่ในร้านนี้เลยนะครับ ใช้ไอ้ตัวเหมือนเป็นถ้วยค็อกเทลนะ แก้วค็อกเทล อ่านะครับ แลกตัว ตรงนี้สามารถเก็บได้ถึงสูงสุดของมันเลยนะครับ อ่า ถึงเลเวลเก้าสิบเก้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกของอัปเกรดต่างๆนะ อัปเกรด อ่า ตัว Awakening คนนะครับ แล้วก็ remodel หุ่นมีอัพเลเวล แล้วก็มีที่สำคัญเลยคือพิซซ่าใหญ่นะครับ ห้า อัน พิซซ่าใครเริ่มเหลือน้อยแล้ว ผมเหลืออยู่ สี่สิบห้า เนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเพิ่มซะหน่อยอีก ห้า อัน เป็น ห้าสิบ นะครับ อ่ะก็กิจกรรมนี้เดี๋ยวลุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนจะไปลุยกิจกรรม
水着で接客だなんてね。
เราไปดูที่ตู้กาชากันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมหรอก
お前に贈り物が届いている。
<laughs> อยากมาสุ่มกาชาก่อนนะครับ
受け取っておくように。
ตรงนี้มีอะไรแจกเนี่ย มีพิซซ่าเล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของบัตรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
依頼は達成したようだな。
อ่ะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ มันจะอยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ก็มีเวลา สิบ กว่าวันนะ สบายๆ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ
待っていたぞ。覚悟はしてきたか？
โอเค ทีนี้เราไปดูตู้กาชากันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ก็คือตัว สี่ ดาว ซี ทู นะครับ ตัว สี่ ดาว ซี ทู นะครับ จะเป็นสาย Queen นะครับ Executioner คือตัวทำ damage ตัว คิว นั่นแหละนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Queen สายยิงไกลนะครับ อ่ะ ด้วย skill I'm not giving <laughs> you my pizza นะครับ ฉันจะไม่ให้พิซซ่า <laughs> นะ ตัวนี้ก็สามารถ อ่า เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีร่วมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ skill ที่สองนะครับ skill Nightmare Flame skill เกจ boost นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะทำให้พอเวลาเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ตัวเกจของ skill ulti ของหุ่นนะครับ มันจะเพิ่มมา แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เลเวลสี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เล่นตัวนี้แล้วลงหุ่นตัวปืนเนี่ย ลงไปปุ๊บเนี่ยปั๊บเดียว ulti ได้เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับการลงเล่นใน PVP นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว limit ด้วย นี่แต่ว่า มันจะมีตัวที่ดีกว่านี้ทีหลังนะครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องทุ่มเพชรแบบหมดหน้าตักเพื่อจะตัวเอาตัวนี้นะครับ เราเราผ่านได้นะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ โหแต่ว่าบึ้มมากเลยเนี่ย <laughs> ว่าไปนั่น โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นเซซิลนะครับ เซซิลสามดาวนะครับ เซซิลตัวนี้จะเป็นตัว striker นะครับ ตัวม้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวม้าที่โจมตีระยะประชิดนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ตัวนี้ถือว่าน่ามีมากเลยนะครับ ด้วย skill ของมันนะครับ skill แรกก็คือ Recover ดี พี High นะครับ ฟื้นคอร์สได้แบบ High เลยนะ เออ อย่างเยอะนะครับ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Shorten Reposition Time นะครับ ตัวนี้สามารถลดระยะเวลาของปาร์ตี้เราลงได้นะครับ ในการวางซ้ำเนี่ย เออ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือตรงนี้แหละที่มันทำให้เหมือนกับว่า มี สอง skill เด่นๆ มาอยู่ด้วยกันในตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่ามีนะครับ เหมาะสมกับเอาไว้ลงเล่น PVP นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเอาไว้ลงเล่นพวกอ่า Expedition ระดับ Extra หรือว่าด่าน Challenge ยากๆนะ ตัวปั๊มคอร์สแบบนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลดเวลาได้ด้วยเนี่ย ถือว่าสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเล่นแบบเน้นแนวเก็บเพชรแล้วเดี๋ยวไปรอลุยตู้หลังๆ ตู้ฮาโลวีน ตู้กาเวนอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้ก็ก็ข้ามได้นะครับ แต่ว่าใจจริงเนี่ยผมอยากให้สุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเพชรมันน้อยเนี่ย อ่า คุณก็จะต้องเสี่ยงนิดนึงนะ เพราะว่าเกิดฮาโลวีนมันเข้ามา ใช่ป่ะ เราก็ต้องเติมเพชรนะครับ เพราะไม่งั้นเพชรมันจะไม่พอ หกหมื่น เพื่อเอาการันตีนะครับ อ่ะก็ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่ได้เติมแพ็คนี้ <laughs> เออ เนี่ยแพ็คหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ย ไอ้ที่ หมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับ เนี่ยก็เตรียมใจไว้ได้เลย ถ้าเกิดกดตู้นี้ไปแล้วเนี่ย แล้วฮาโลวีนมาก็ต้องซื้อแพ็คนี้แหละนะครับ แต่ของผมยังไม่ได้กด แล้วก็หวังว่าคงจะไม่เปลืองเพชรไปเท่าไหร่กับตู้นี้นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราวางงบไว้ว่าจะสุ่มประมาณสัก หมื่นสองพัน เพชรนะครับ สี่มัตินะ หวังว่าจะออก สามดาวหลายๆตัวหน่อย ถ้าสี่ดาวมาได้นี่ก็เจ๋งเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น หนึ่งครั้งฟรี ความหวังของตำบล <laughs> เป็นการวอร์มกันก่อน โอ้โห วอร์มมาทองวันนี้มันต้องมีลุงแล้วแหละนะ
条件は全てクリアされた。
ถ้าวอร์มมายังทองเนี่ย
綺麗事で世界は変えられない。
เอาตัวตันไปแล้วด้วยตัวนี้ลูรุสสามดาว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเศษไปย่อยเอา โอเค ตื่นเต้น สุ่มกาชาทีไรนี่ก็ตื่นเต้นทุกที จัดไปสี่มันติเนอะ ตรงนี้การันตีสองร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสุ่มถึงสองร้อยก็สามารถ redeem เพื่อกดรับได้เลยนะ แต่ไม่แนะนำว่าจะต้องเอาให้ได้นะ เอาแค่พอสมควรนะครับ ถ้าไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไร นะ เพราะว่าเดี๋ยวมีตัวเก่งๆกว่านี้อีกเยอะนะครับ ปึ๊บ กดไป โอ้โห พื้นหลังนี่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มีม้ามาสองนะครับ ม้าทองมาสอง อาจจะได้แล้วก็ได้นะเนี่ย
条件は全てクリアされた。
ควีน ปึ๊บโอ้โห
共に進みます。
ควีนนี่เป็นแคเรน
私は
ยังตามมาหลอกหลอนอีกเหรอนี่มันหลอกหลอนตั้งแต่ตู้รูรุตแล้วนะ
あなたと共に。
ไอ้รูรุตสี่ดาว <laughs> มาพร้อมกับหุ่นบูไลของแคเรนนะครับ
モラトリアムできるうちはね、
อ่ะตัวฮีลนะครับ
楽しんだもん勝ちなのよ。
คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เดี๋ยวชุดว่ายน้ำมาแล้วนี่ <laughs> มิลลี่ มาตอนนี้ก็เท่านั้นแล้ว แกเป็นใคร เคนโตะ <laughs> ไม่เคยใช้งานนายเลย แล้วก็ลูรุสส่งดาวนะครับ โอ้โห ไม่มีอันไหนจะแตกเลยเหรอ อุราเบะ อุราเบะนายก็เก้าเก้าไปแล้วนี่ โอ้ย ไม่ชอบเลยนาดาลี่เนี่ย ได้ไหม ป๊าบเรียบร้อยนะครับสามดาวชุดว่ายน้ำมาแล้ว
たまには息抜きもしないとね。
เซซิล กรูมี่ ครูมี่ หรือเปล่า อืม เยี่ยม <laughs> หนึ่งตัวแล้วนะครับ
照りつける太陽、涼やかな水の音、上司からのストレス。
เดี๋ยวเผื่อได้ซ้ำอีกสักนิดหนึ่ง จะได้ไม่ต้องไป
今日はお酒が進むわね。
อ่า ย่อย ย่อยตัวอื่น แล้วก็เอาหินแลกอะไรแบบนี้เนาะ
店員さん、もう一杯いただける？
ควีนอีกตัวหนึ่ง
私は使えるものは使う主義だ。
ควีนดาวตันเหรอ ดาวตันไหนก็เก้าเก้าไปแล้ว
たとえそれがどんなものであったとしてもな。
พร้อมกับหุ่นของนาย หุ่นของนายนี่แบบเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่จริงๆนี่รู้สึกว่า challenge สองจะต้องใช้สามตัวนะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยมัวแต่ไปเล่นกันดั้มอยู่เนี่ย อีกตัวหนึ่งม้าใช่ไหมแน่นอนนะครับ
たまには
สองตัวเลยมาถึง
息抜きもしないとね。
นะ เซซิล ซ้ำมาแล้วหนึ่งเศษ ตัวสุดท้ายเป็นเชลลี่นะครับ
私、シャーリー。
เชลลี่ฮิล
ほら。
แหม มันน่าจะเป็นรุงนะเนี่ย อ่ะ ได้มาสองตัวแล้ว ถือว่าสำเร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวเราสูบอีกแค่สองวัตติพอ <laughs> ประหยัดเพชร โอเค กดไป ขออีกสักตัวหนึ่ง ป๊าบข้างหลังทองด้วยเอาแล้วม้าก็มาหมาสองด้วยล่ะ
条件は全てクリアされた。
แหมไม่เป็นลูลุตที่เป็นชุดซีโร่นะ แตกเลยไหม โอ้โหเงียบเลย <laughs> รีวอล ได้แล้วอันเนี้ย เอ้ากลายเป็นตาส้มมาเฉย
決意。
เจลเมียนะครับ แล้วตัวนี้ล่ะ
お前か。
อ่ะ
入ってこい。
เป็น ซี ทูในชุด
鍵なら開いている。
ชุดนอนนะครับเอ้ยตัวนี้เขาก็บอกว่าดีนะตู้ที่แล้วผมข้ามมามาออกตู้นี้เฉยเฮ้ยคุ้มอยู่
来たか。適当にくつろぐといい。まあ、私の部屋ではないのだがな。
โอ้ถือว่าได้ตัวดีด้วยตัวนี้ล่ะ ใช่ไหมเอ้าเป็นส้มอีกแล้วนะครับ
お分かりですか？私たちの決意を。
ทำไมไปออกส้มเยอะ เดี๋ยวก่อนนี่มันตู้ตู้ limit มันต้องออกตัวม้าสามดาวไม่ใช่หรือ <laughs> มันแค่โอกาสเยอะใช่ไหม ควีนอีกตัวนะครับ
私は使えるものは使う主義。
ดาวตันแฮะ พี่ดาวตันเรามาพร้อมกับหุ่นอีกแล้วเยอะมากเลย อ่าเซซิลสองดาวโอ้จริงๆเนี่ยผมก็อยากได้ตัวนี้เศษสุดท้ายเพื่อจะอัพเก้าเก้า ก่อนหน้าที่เซซิลว่ายน้ำจะมามันไม่ออกมันมาออกตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะเดี๋ยวตกงานแล้วนั่นน่ะ <laughs> คาคุยะนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นมินามิอ้าวยังไม่สุดท้ายอีกเหรอ โอ้มีจักรพรรดิด้วย ชาวซีบริเตเนีย แล้วก็ บัตเล่นะ อ่ะขออีกหนึ่งมัติละกันนะครับอยากได้สักตัวจริงๆ สามดาวเนี่ย ฮึบ จัดไปทั้งหมดรวมแล้วก็เราสุ่มแค่สามมัติพอแล้วตอนแรกกะว่าจะเอาสี่มัติหมื่นสองเอาเก้าพันพอ ขำๆสีทองแล้วมันต้องมีลุงบ้างมา เงียบเลย <laughs> เอ้ยเงียบเลย
条件は全てクリアされた。
อันนี้แหละว่ายน้ำแน่นอน <laughs> กิลฟอร์ด
私は姫様に選ばれた。姫様を守るための騎士。
สรุปแล้วดูแล้วเราต้องไปย่อยนะครับย่อยไอ้พวกสามดาวที่ได้มาซ้ำเยอะๆเนี่ย นะเพียบเลย ทั้งกิลฟอร์ดทั้งตาส้มนะ อ้าวตรงนี้แตกเป็นโทโดนะครับ โทโดเหรอ แตกเลยไหม ไม่ออกนะ หรือเราจะสุ่มสี่เลยดี <laughs> ลุ้นสี่ดาว
モラトリアムできる通
อีกสักทีก็ดีนะตั้งใจแล้วแตกหน่อยดิ โอ้โหไม่แตกเลยสองดาว เงียบเลยนะครับที่เหลือ ที่เหลือนี่แบบอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยตารอย เออ เออ <laughs> เอาอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าปกติเรามันชอบออกตอนสี่สิบนั่นแหละ เผื่อฟุกได้สี่ดาว <laughs> จริงๆเนี่ยอยากจะได้สามดาว แต่ตั้งใจว่าจะกดเพราะว่าอยากจะดันพวกตัวเลเวลบางตัวนะครับ เออ มาให้มันขึ้นมานิดนึงนะ มันจะมีสามดาวบางตัวที่ผมอยากดันเลเวลอยู่นะครับ กดไปอีกทีแล้วกันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เตรียมเตรียมงบไว้ งวดนี้เพิ่งถูกหวยด้วย <laughs> ได้อยู่ โอ้รอบสุดท้ายไม่มาเลยเอ้ย มีลุงอ่ะ แต่ว่าเป็นลุง ลุงตัวฮิวอ่ะ
すでにチェックメイトだ。
ออกแต่หลุดตู้นะครับ น่าเสียดายรู้สึกว่าจะเป็นยูเฟเมีย แตกเลยไหม <laughs> ไม่ได้นะ ทามากิ อ่าเป็นยูเฟเมียนะครับ
私分かったんです。
เออ ก็ดี ยูเฟเมียผม
理想の国家とか大義とか、
ผมใช้อยู่ต้องอัพเลเวลขึ้นอยู่แล้ว
そういう難しいこと。
แตกหน่อยดิ อยากได้ม้า ม้าไม่มาเลย โอ้ทีนี้ก็สีดำ แตกหน่อย <laughs> เงียบสนิท โอ้โห ดำมืด รู้สึกถึงความดำมืดแตกไหม โทโดอีกแล้วนะ โทโดนี่อย่างเยอะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราย่อยสามดาวเยอะอยู่แล้ว โทโดเนี่ย โทโด ดาวตัน กิลฟอร์ด แล้วก็เจเรเมียเนี่ย ผมย่อยจนไอ้นั่นได้ครบ เก้าเก้าแล้วล่ะเนี่ย
私は使える。
เนี่ยเห็นไหมพูดถึงก็มาอีก <laughs> ดาวตันแกนี่มาแบบยิบยับจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค หมดแล้ว ที่เหลือเราเก็บไว้นะครับ รอฮาโลวีน ถ้าเกิดไม่ทันจริงก็ต้องเปย์แล้วล่ะ นะ นาทีนี้ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกคลิปกิจกรรมกับ challenge สอง สองแปดเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราว่างเดี๋ยวเล่นกันดั้มก่อนกำลังบิว ไอ ดี กันดั้มอยู่ นะกันดั้มเอนเกตเดี๋ยวบิวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นอันนี้เพราะว่าอันนั้นต้องเสียเวลาบิวสักวันหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ